สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะนำผ้าไหมซึ่งเป็นงานผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์เป็นไหมบ้านพุ่งยืนงานโบราณสะสมนะคะ เรียกว่าลายสมอนะคะ เป็นลายเล็กๆชาวจังหวัดสุรินทร์ชอบนุ่งค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีอายุชอบนุ่งแบบนี้นะคะ สวยแบบเรียบๆค่ะ เป็นตาเล็กๆ งานชิ้นนี้เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งยังทั้งยืนค่ะ ราคาก็แสนจะเบา สายอาบน้ำยาแล้วนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร ขายเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเอาไปตัดก็ได้ค่ะ สวยงามมากได้มาตรฐานแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนงานโบราณสะสม ไม่เก่าจริงไม่ไม่เหลือไว้นะคะ เพราะว่าบางคนชอบสะสมงานโบราณนะคะ งานชิ้นนี้ถือว่าเป็นงานที่สวยเรียบหรูที่สำคัญเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ทอมือกี่โบราณด้วย ทักทายมาได้ค่ะ มีชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนอาบน้ำยาเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะ